เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไร้ความสามารถสองนายได้ถูกปลดประจำการ แต่หลังจากนั้นไม่นานพวกเขาทั้งคู่ได้ตามจับตัวนักโทษแหกคุกที่ถูกตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิตกลับมาได้ แต่เรื่องมันกลับตาลปัตรเมื่อนักโทษได้บอกความจริงบางอย่างกับพวกเขาถึงเหตุผลที่ต้องแหกคุกออกมา และเหตุผลนั้นคืออะไร และท้ายที่สุดแล้วพวกเขาทั้งคู่จะตัดสินใจอย่างไรกับเรื่องนี้ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพวกเรา PUG Studio และหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า The Escape of Prisoner และถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้วเราก็ไปรับชมและฟังการสปอยกับพวกเราได้เลยครับ หนังได้เปิดเรื่องมาที่เมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่มีชื่อว่าชาเนนเกนได้มีตำรวจสองนายกำลังวิ่งไล่จับกัน เหมือนเป็นการจำลองสถานการณ์ในการไล่จับคนร้าย โดยทั้งคู่นั้นเป็นเพื่อนกัน และถูกแต่งตั้งให้ประจำการที่เมืองแห่งนี้ โดยคนใส่แว่นก็มีชื่อว่าจิม ส่วนอีกคนนั้นก็มีชื่อว่าฟอร์ด ซึ่งทั้งคู่นั้นก็เป็นเพียงแค่ตำรวจตัวเล็กๆ ที่แทบจะไม่มีผลงานในการจับกุมคนร้ายเลย จึงได้ใช้เวลาว่างในการไล่จับกันเป็นกิจวัตรและหนังก็ตัดภาพมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง โดยมันเป็นร้านอาหารประจำของพวกเขาทั้งคู่ และตอนนั้นก็ได้มีหญิงชราที่เป็นคนคอยดูแลที่นี่ ซึ่งเธอนั้นก็มีชื่อว่ามาลา และเธอมักจะให้ส่วนลดกับจิมและฟอร์ดทุกครั้ง เนื่องจากเขาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ จึงทำให้มีแต่คนเกรงใจและอยากตอบแทน ที่พวกเขานั้นช่วยดูแลความสงบให้ ซึ่งพวกเขาทั้งคู่ก็นั่งพูดคุยตกลงกันไว้ว่าใน 3 เดือนที่ผ่านมานี้แทบไม่มีคนโทรมาแจ้งอะไรเลย และนั่นจึงทำให้เขาไม่มีผลงานที่จะไปรายงานกับนายอำเภอ หัวหน้าของพวกเขา เพราะว่าอีกไม่นานนายอำเภอกำลังจะเดินทางกลับเพื่อมารับฟังรายงานคดีต่างๆในเมือง พวกเขาเลยเริ่มสร้างเรื่องราวสถานการณ์ต่างๆ เพื่อมาโกหก และระหว่างนั้นก็ได้มีลูกค้าอีกคน และก็ดูเหมือนว่าเขานั้นได้ไปมีเรื่องชกต่อยมา เพราะตาเขานั้นบวมช้ำ พวกเขาทั้งคู่เลยถามว่ามีอะไรช่วยไหม โดยนายคนนั้นเนี่ยก็ตอบว่าเขาถูกกลุ่มเด็กวัยรุ่นดักปล้น และมีการต่อสู้กันที่เมืองอาวานีแต่นั่นมันเป็นอยู่นอกเขตพื้นที่การปกครองของจิมและฟอร์ด พวกเขาจึงไม่สามารถช่วยอะไรได้ต่อมาพวกเขาทั้งคู่ก็ได้กลับมาที่ป้อมประจำการ และไม่นานนายอำเภอก็ได้กลับมา และพวกเขานั้นก็ได้รายงานตามความจริงว่าใน 3 เดือนมานี้ไม่มีคนแจ้งเรื่องเหตุร้ายเลย ซึ่งถ้าไม่มีเหตุร้ายก็แปลว่าพวกเขาทำงานกันได้อย่างยอดเยี่ยมนายอำเภอเมื่อได้ฟังแบบนั้นเขาก็ได้ตอบกลับว่าถ้าไม่มีเหตุร้ายแล้วจะมีสถานีตำรวจไปเพื่ออะไร จากนั้นพวกเขาก็ได้เริ่มโกหกต่อไป ซึ่งมันก็ดูจะฟังไม่ขึ้นเอาซะเลย จนทำให้นายอำเภอในหัวเสียและบอกว่าพวกนักการเมืองนั้นคุมงบกรมตำรวจของเขาอยู่ ซึ่งพวกนั้นจะชอบผลงานและถ้าหากไม่มีผลงานงบก็จะถูกตัดไปแบบไร้ประโยชน์ จากนั้นเขาก็ได้สั่งปลดประจำการจิมและฟอร์ดทันที พร้อมกับคืนเหรียญตราและปืน และก็สั่งให้เก็บข้าวเก็บของทั้งหมดก่อนที่เขาจะเดินทางกลับไป โดยจิมเขาก็ได้ยอมรับโดยดี แต่ส่วนของฟอร์ดนั้นดูจะเป็นคนที่ดื้อด้านพอสมควร และยังไม่อยากจะยอมรับว่าตัวเองกลายเป็นสามัญชนปกติแล้ว ต่อมาในขณะที่พวกเขากำลังเก็บข้าวเก็บของกันอยู่ จู่ๆก็ได้มีสายโทรเข้ามาจากกรมราชทัณฑ์ โดยพัสดีก็ได้โทรเข้ามาแจ้งเหตุว่ามีนักโทษหมายเลข614หนีออกจากคุกเข้าไปในป่า ซึ่งตั้งอยู่ในเขตอำนาจของพวกเขา โดยนักโทษคนนี้มีคดีร้ายแรงเพราะเขาเคยฆ่าตำรวจจึงโดนตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิตแต่ว่าในตอนนี้เขาแหกคุกออกไปแล้วซึ่งทันทีที่พวกเขาได้ยินฟอร์ดนั้นก็ได้รู้สึกฮึกเหิมขึ้นมาอีกครั้งเพราะนี่คือโอกาสจะกอบกู้เกียรติยศและตำแหน่งของเขากลับคืนมาหากพวกเขาสามารถตามจับนักโทษกลับมาได้โดยจิมเองนั้นเขาก็ได้เตือนฟอร์ดไปว่าโดยตอนนี้พวกเราเป็นสามัญชนแล้วพวกเราไม่มีเหรียญตราหรืออาวุธปืนที่จะสามารถไปตามจับนักโทษได้อีกทั้งนักโทษคนนี้ยังเคยฆ่าตำรวจมาแล้วด้วยและมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่ฟอร์ดนั้นเขาก็ยังดึงดันที่จะไปทำให้จิมเนี่ยไม่มีทางเลือกและทั้งคู่ก็ได้ร่วมมือกันตัดภาพมาที่ร้านอาหารของมาล่าพวกเขาทั้งคู่ก็ได้มานั่งกินอาหารมื้อค่ำและพูดคุยถึงแผนการในครั้งนี้โดยตอนนี้พวกเขาไม่มีอาวุธหรืออุปกรณ์ใดๆเลยซึ่งฟอร์ดนั้นเขาก็ได้บอกว่าเขามีกุญแจสำหรับเข้าไปในค่ายทหารอยู่และนั่นก็แปลว่าเขานั้นจะแอบเข้าไปขโมยอาวุธมานั่นเองและพวกเขาก็ได้มีปากเสียงกันเล็กน้อยเนื่องจากจิมนั้นดูไม่ค่อยจะเห็นด้วยสักเท่าไหร่แต่สุดท้ายเขาก็ยอมทำตามฟอร์ดและหนังก็ตัดภาพมาที่ป่าในตอนนี้พวกเขามีอุปกรณ์ครบแล้วพร้อมกับอาหารสำหรับ1วันโดยฟอร์ดนั้นได้ประเมินว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยภายในวันพรุ่งนี้จากนั้นจิมก็หยิบแผนที่ขึ้นมาและบอกว่าป่าแห่งนี้มีพื้นที่ประมาณ500 เอเคอร์และเต็มไปด้วยสัตว์อันตรายต่างๆต้องใช้เวลาเดินเท้าหลายวันสำหรับการเข้าไปยังพื้นที่ชั้นในฟอร์ดไม่ได้ฟังแบบนั้นจึงบอกว่าอาหารน่ะไว้เราไปหาเอาข้างหน้าก็ได้และจากนั้นไม่นานพวกเขาก็ได้เริ่มออกเดินทางและหลังจากที่เดินมาได้สักระยะหนึ่งพวกเขาก็นั่งพักดื่มน้ำกันและอยู่ดีๆฟอร์ดเขาก็นึกสนุกขึ้นมาจึงท้าพนันดวลปืนกันหากใครยิงโดนกระป๋องน้ำจะได้รับเงินไปซึ่งจิมเนี่ยเขาก็รับคำท้าและทั้งคู่เนี่ยก็ได้รัวกระสุนใส่กระป๋องแต่ทว่าก็ไม่มีใครสามารถยิงกระป๋องได้เลยด้านฟอร์ดเมื่อกระสุนหมดจึงเดินมาที่กระเป๋าเพื่อจะเติมกระสุนแต่ปรากฏว่าจิมนั้นไม่ได้หยิบกระสุนสำรองมาด้วยซึ่งนั่นก็แปลว่าตอนนี้พวกเขาใช้กระสุนยิงเล่นกันไปจนหมดแล้วและจิมก็เสนอว่าให้กลับกันเถอะแต่ฟอร์ดนั้นก็ไม่ยอมกลับและตอบกลับมาว่าหากโดนปืนจ่อหน้าก็ไม่สำคัญหรอกว่ามันจะมีลูกกระสุนไหมเพราะใครๆก็กลัวทั้งนั้นจากนั้นพวกเขาก็ได้ออกเดินทางกันต่อจนมาถึงจุดที่พวกเขาคิดว่าจะตั้งแคมป์เวลาต่อมาพวกเขานั้นก็ได้สังเกตเห็นกลุ่มนายพราน3คนที่มีท่าทางน่าสงสัยเมื่อพวกเขาทั้งคู่เห็นแบบนั้นเขาจึงได้เข้าไปแสดงตัวว่าพวกเขาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมกับใช้ปืนที่ไม่มีลูกจ่อใส่พวกนั้นจนพวกนายพรานยอมลดปืนลงและบอกว่าเขาแค่ออกมาล่าสัตว์เฉยๆแต่ก็มีอีกคนที่สังเกตว่าจิมและฟอร์ดนั้นไม่มีตราสัญลักษณ์และเริ่มสงสัยว่าพวกเขาไม่ใช่ตำรวจจริงๆจึงได้พูดแซวไปด้านฟอร์ดไม่ได้ยินแบบนั้นจึงเปลี่ยนเรื่องและบอกว่าพวกเขาทั้งคู่นั้นกำลังตามล่าตัวนักโทษอยู่พร้อมกับขออาวุธปืนจากนายพรานซึ่งพวกนายพรานเนี่ยก็ได้ให้อาวุธปืนไปพร้อมกับบอกว่าให้รีบออกไปซะเพราะในขณะที่พวกจิมและฟอร์ดกำลังเล่นยิงปืนกันอยู่นั้นมาทำให้สัตว์ของเขาตกใจและหนีไปด้านฟอร์ดจึงเริ่มสงสัยและถามพวกนายพรานว่ากำลังปิดบังอะไรอยู่กันแน่จึงสั่งให้พวกนายพรานถอยไปจากนั้นเนี่ยก็พบว่ามีกับดักสัตว์วางไว้อยู่ที่นี่ซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งผิดกฎหมายแต่นายพรานเนี่ยก็ได้บอกว่าพวกเขาจะไม่ทำอีกและก่อนจะจากกันไปหนึ่งในกลุ่มนายพรานคนหนึ่งก็ได้ชี้ไปทางตีนเขาซึ่งจิมและฟอร์ดจึงได้หันไปดูและก็พบว่ามันมีควันจากกองไฟลอยขึ้นมาซึ่งนั้นก็อาจจะเป็นควันที่มาจากนักโทษก็ได้พวกเขาเมื่อเห็นแบบนั้นจึงได้รีบมุ่งหน้าไปยังจุดนั้น และหนังก็ตัดภาพมาที่นายอำเภอ ซึ่งในตอนนี้เขาก็ได้แวะมาทานอาหารมื้อค่ำที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง และจู่ๆก็ได้มีสายโทรศัพท์ตรงมาถึงเขา ซึ่งเขาก็ได้รับสาย ซึ่งปลายสายนั้นก็คือพัสดี และเขาติดต่อมาเพื่อถามหาความคืบหน้าในการไล่ล่านักโทษ และทันทีที่นายอำเภอได้ยินแบบนั้น เขาก็ยังไม่เข้าใจว่านี่มันเรื่องอะไรกัน ด้านพัสดีจึงบอกกับนายอำเภอว่าบอกให้ตำรวจสองคนนั้นจัดการนักโทษและทำลายศพทิ้งซะ เพราะเขาไม่อยากให้นักโทษ 641 คนนี้กลับมาที่คุกนี้อีกแล้ว นายอำเภอเมื่อได้ฟังแบบนั้นเขาก็รู้ทันทีว่าตำรวจสองคนที่พัสดีพูดถึงนั่นก็คือจิมและฟอร์ด เพราะเขายังอยู่ที่สถานีตำรวจในตอนที่รับแจ้งเหตุจากพัสดีอย่างแน่นอน เขาจึงได้ให้พัสดีบอกทุกอย่างมา แต่พัสดีนั้นก็ทำท่าทางเยาะเย้ยโกนอวยและวางสายไป และหนังก็ตัดกลับมาที่จิมและฟอร์ด พวกเขานั้นตามรอยควันมาจนได้เจอกับนักโทษ 641 ที่ในตอนนี้เขากำลังใช้หินทุบทำลายโซ่ตรวนอยู่ ด้านฟอร์ดเมื่อเห็นแบบนั้นจึงได้บอกให้จิมแสดงตัวออกไป ส่วนตัวเขานั้นจะอ้อมไปอีกฝั่ง และเมื่อจิมได้แสดงตัวออกไป เขาก็ได้เอาปืนจ่อและสั่งให้นักโทษค่อยๆหันกลับมา แต่ทว่าจิมนั้นค่อนข้างที่จะไร้ฝีมือ เขาแทบไม่กล้าลั่นไกเลยด้วยซ้ำด้านนักโทษเนี่ยก็ได้สังเกตเห็นสีหน้าและแววตาของจิมที่กำลังรู้สึกประหม่าเขาจึงได้ฉวยโอกาสแย่งปืนมาได้ และเตรียมจะยิงใส่จิม แต่ฟอร์ดนั้นเขาก็ได้อ้อมมาด้านหลัง และสั่งให้นักโทษวางอาวุธลงซะ จากนั้นสองตำรวจก็ได้บอกนักโทษว่าแกโดนจับแล้วข้อหาแหกคุกและฆาตกรรมตำรวจ ซึ่งนักโทษเมื่อได้ฟังแบบนั้นเขาก็ได้สวนกลับมาทันทีว่าเขาไม่ได้ฆ่าใครทั้งนั้น และแน่นอนว่าจิมและฟอร์ดไม่มีทางเชื่ออย่างแน่นอน จากนั้นพวกเขาก็ได้ตั้งแคมป์พักแรมกัน และหนังก็ได้ตัดมาที่ตอนรุ่งเช้านายอำเภอได้ตรงเข้าไปในป่าเพื่อตามหาตัวจิมและฟอร์ด เนื่องจากทั้งคู่นั้นกำลังทำเกินหน้าที่ เพราะพวกเขานั้นไม่ใช่ตำรวจอีกแล้ว เป็นแค่เพียงสามัญชน และสักพักนายอำเภอก็เดินมาจนพบร่องรอยปลอกกระสุนที่ตกอยู่เต็มพื้นและกระป๋องน้ำอัดลม ในจุดที่จิมและฟอร์ดได้แข่งดวลปืนกัน ต่อมาหนังก็ตัดกลับมาที่ฝั่งของพวกเขาทั้ง 3 คน นักโทษนั้นก็มีท่าทีขัดขืนจนทำให้จิมและฟอร์ดในหัวเสีย ด้านฟอร์ดจึงบอกนักโทษว่าถ้าหากไม่ยอมเดินไปดีๆ เขาจะยิงทิ้งซะ ด้านนักโทษจึงตอบกลับมาว่าจะยิงเขาทิ้งเลยก็ได้ แต่เขาจะไม่ยอมกลับไปที่คุกเด็ดขาด พร้อมกับบอกว่าเขานั้นไม่ได้รับความยุติธรรม เนื่องจากเขาถูกใส่ร้ายว่าฆ่าตำรวจ เพราะตัวเขาเองเคยไปประท้วง และโดนตำรวจคนหนึ่งวิ่งไล่จับตัวเขา และตำรวจคนนั้นก็เกิดหัวใจวายขึ้นมา และล้มลงเสียชีวิต แต่ฟอร์ดเนี่ยก็ไม่สนใจพร้อมกับบอกว่าเขานั้นจะส่งตัวนักโทษกลับไป แต่นักโทษเองนั้นก็ไม่ยอม ฟอร์ดจึงได้ใช้ปืนจ่อและเตรียมจะลั่นไกแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่กล้าทำและยิงขึ้นฟ้าแทนทำให้นายอำเภอที่กำลังเดินอยู่ในป่าเกิดได้ยินขึ้น และนายอำเภอก็ได้ตามเสียงปืนนั้นมา ซึ่งเวลาต่อมานายอำเภอก็ได้เจอตัวพวกเขาทั้ง 3 คน และเขาก็ได้ร่ายยาวใส่พวกจิมและฟอร์ดว่าเขานั้นกำลังทำผิดกฎหมายด้วยการปลอมตัวเป็นตำรวจ และสองตำรวจนั้นก็ได้ตอบกลับไปว่าที่ทำไปเพียงเพราะอยากให้นายอำเภอเห็นว่าพวกเขาก็มีศักยภาพ และนี่ก็เป็นนักโทษที่เคยสังหารตำรวจ อีกทั้งแหกคุกออกมาอีก ยิ่งปล่อยไว้ยิ่งไม่ดี และนักโทษนั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาว่าเขานั้นไม่ได้ฆ่าใคร ด้านนายอำเภอที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้ตรงปรี่เข้ามาหา และบอกให้เขาสารภาพมาซะซึ่งนักโทษคนนั้นก็ยืนยันคำเดิมว่าเขาไม่ได้ฆ่า จึงถูกนายอำเภอสั่งสอนไป และจิมกับฟอร์ดก็ถูกตำหนิอีกว่าพวกเขานั้นกำลังทำผิดกฎหมายอยู่โดยการปลอมตัวเป็นตำรวจเนื่องจากพวกเขาสามารถตามจับนักโทษมาได้และพวกเขานั้นอาจจะได้กลับมาเป็นตำรวจและก่อนที่นายอำเภอจะไปเขาก็ได้สั่งให้ทั้งคู่พาตัวนักโทษกลับไปที่สถานีตำรวจซะส่วนตัวเขาเองจะไปติดต่อนักข่าวให้มาทำข่าวเรื่องนี้และนั่นก็ทำให้พวกเขาทั้งคู่นั้นรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากและในระหว่างที่พวกเขากำลังเดินทางต่อนั้นฟอร์ดก็ได้สังเกตว่าตัวเองกำลังวนกลับมาที่เดิมและหันหน้าไปหาจิมซึ่งจิมเองก็บอกว่าเขาเองนั้นก็เดินตามนักโทษเหมือนกันซึ่งแปลว่าตอนนี้พวกเขากำลังหลงทางและตอนนี้ก็ใกล้ค่ำแล้วทำให้คืนนี้พวกเขาต้องพักแรมในป่าอีกหนึ่งคืนและหนังก็ตัดภาพมาที่สถานีตำรวจนายอำเภอก็ได้เรียกตัวช่างภาพจากหนังสือพิมพ์มาเพื่อรอทำข่าวเรื่องนี้และบอกให้เขานั่งรอก่อนเพราะอีกไม่นานจิมและฟอร์ดก็กำลังจะกลับมาแล้วแต่ทว่าช่างภาพนั้นก็เห็นว่าตอนนี้มันเย็นแล้วและเขาต้องกลับก่อนด้านนายอำเภอจึงได้ไล่ยาวถึงเรื่องอดีตให้ช่างภาพคนนี้ฟังเหมือนเป็นการขู่ทางอ้อมจนช่างภาพคนนี้ไม่กล้าไปไหนและย่อมอยู่รอที่สถานีตำรวจด้านหนังตัดกลับมาที่ฝั่งของจิมและฟอร์ดซึ่งพวกเขาในตอนนี้ไม่มีอาหารเหลือสำหรับในคืนนี้พวกเขาจึงได้ออกล่าสัตว์เพื่อมาทำอาหารจนพวกเขาทั้งคู่ได้มาเจอไก่งวงตัวหนึ่งแต่พวกเขาทั้งคู่ก็ไม่มีใครกล้ายิงไก่ตัวนั้นพวกเขาจึงได้มอบปืนให้นักโทษเป็นคนจัดการไก่งวงตัวนี้และนักโทษเนี่ยก็ทำสำเร็จพวกเขาจึงมีอาหารกินกันและเมื่อตกกลางคืนในตอนที่พวกเขากำลังนอนนั้นนักโทษก็ได้บอกว่ามีอาการคลื่นไส้ซึ่งจิมนั้นเขาก็เป็นคนที่เกลียดอ้วกมากจึงได้บอกให้ฟอร์ดปลดกุญแจมือออกและปล่อยให้นักโทษออกไปทำธุระนอกเต็นท์ซะซึ่งนักโทษคนนั้นก็สัญญาว่าเขาจะไม่หนีไปไหนด้านฟอร์ดไม่รู้แบบนั้นจึงได้ทำตามโดยเขานั้นคอยเฝ้าดูอยู่ห่างๆและตะโกนถามเป็นช่วงๆเพื่อไม่ให้นักโทษหนีไปแต่พวกเขานั้นก็กำลังสลึมสลือกันอย่างมากจนเผลอหลับไปด้านนักโทษคนนั้นจึงได้อาศัยจังหวะนี้หลบหนีไปแต่ทว่าโชคเนี่ยก็ไม่เข้าข้างซึ่งต่อมานักโทษคนนั้นก็เดินมาโดนกับดักสัตว์ที่นายพรานได้สร้างเอาไว้และหนังก็ตัดมาตอนเช้าในวันรุ่งขึ้นจิมและฟอร์ดได้ตื่นขึ้นมาและเห็นว่านักโทษเนี่ยหายไปแล้วและทั้งคู่จึงได้โวยวายกันอยู่2คนและยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อเป็นการระบายแต่จู่ๆพวกเขาก็ได้ยินเสียงแว่วมาว่าช่วยด้วยซึ่งเป็นเสียงของนักโทษทั้งคู่เมื่อได้ยินแบบนั้นจึงรีบวิ่งไปตามเสียงจนได้เจอกับนักโทษที่ติดกับดักสัตว์แขวนเอาไว้อยู่โดยจิมและฟอร์ดนั้นก็ยังเถียงกันไม่เลิกว่าใครผิดที่ปล่อยให้นักโทษหลุดออกมาซึ่งตัวของนักโทษเองนั้นเขาก็ไม่อยากถูกส่งตัวกลับไปเขาจึงพูดขึ้นมาว่าเขาไม่ใช่ฆาตกรจริงๆและฟอร์ดก็ตอบว่าถ้ามั่นใจว่าตัวเองบริสุทธิ์ทำไมไม่ไปสู้กันในชั้นศาลนักโทษเมื่อได้ฟังแบบนั้นเขาก็ตอบว่าไม่มีทนายคนไหนรับว่าความคดีเขาทั้งนั้นและเมื่อตอนติดคุกเขาเองก็ได้ไปหาข้อมูลในห้องสมุดและส่งเรื่องผ่านผู้คุมแต่มันกลับถูกกีดกันและเขาเนี่ยก็หมดหนทางที่สู้เมื่อทั้งคู่ได้ยินแบบนั้นก็เริ่มฉุกคิดขึ้นได้ว่านักโทษ614คนนี้เขาไม่ได้รับความยุติธรรมจริงๆหรือไม่จิมจึงได้ต่อรองกับนักโทษว่าถ้าหากพาพวกเขาออกไปจากป่าได้เขาจะลองพูดคุยกับนายอำเภอให้เผื่อเขาจะสามารถช่วยอะไรได้บ้างและหนังก็ตัดมาที่สถานีตำรวจด้านนายอำเภอและช่างภาพก็ยังคงรอจิมและฟอร์ดที่พานักโทษกลับมาอยู่แต่ก็ดูเหมือนว่านายอำเภอนั้นกำลังจะหมดความอดทนแล้วซึ่งเขาก็เดินเข้าไปด้านในและโทรไปหาใครบางคนเพื่อจะประกาศจับเจ้าหน้าที่จิมและฟอร์ดรวมถึงนักโทษหมายเลข614ด้วยและยังไม่ทันจะวางสายพวกเขาทั้ง3คนก็กลับมาถึงสถานีตำรวจซึ่งนายอำเภอนั้นจึงสั่งยกเลิกประกาศจับและเขาก็ไม่รอช้ และรีบจะคืนตำแหน่งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้กับจิมและฟอร์ดพร้อมทั้งถ่ายรูปเพื่อลงหนังสือพิมพ์ประกาศยกย่องพวกเขาอีกจากนั้นเขาก็ได้บอกว่าจะมารับตัวนักโทษหมายเลข614เพื่อขนย้ายในวันพรุ่งนี้ตอนเช้าและเขาก็เดินจากไปแต่จิมนั้นก็ไม่ลืมสัญญาที่ให้ไว้กับนักโทษซึ่งจิมนั้นเขาก็ได้เข้าไปคุยกับนายอำเภอเพื่อจะบอกว่าความจริงแล้วนักโทษหมายเลข614นั้นเขาไม่ได้รับความยุติธรรมเพียงเพราะเขาเป็นคนผิวสีซึ่งนายอำเภอนั้นก็ไม่ฟังและกำชับอย่างหนักว่านักโทษก็คือนักโทษพวกเรามีหน้าที่จับเขาเอาไว้และส่งตัวไปให้กระบวนการยุติธรรมจัดการต่อไปเพราะในตอนนี้สถานีตำรวจก็ได้มีผลงานและกอบกู้หน้าตาคืนมาได้แล้วด้านจิมเองเขาก็ทำได้แค่รับฟังและนายอำเภอก็ได้เดินจากไปตัดภาพมาที่ร้านอาหารของมาล่าซึ่งสองตำรวจเขาก็ได้พานักโทษมากินมื้อค่ำด้วยกันด้านมาล่าจึงได้ต่อว่าพวกเขาว่าทำไมถึงพาฆาตกรมาที่นี่พอถ้าลูกค้าคนอื่นรู้เขาจะตื่นตระหนกกันหมดซึ่งจิมเองเขาก็บอกว่าไม่ต้องห่วงเขานั้นไม่ได้ผิดและก็ได้เล่าที่มาที่ไปสาเหตุที่เขามาติดคุกเนื่องจากว่าไม่ได้รับความยุติธรรมด้านมาล่าเองจึงได้ถามต่อว่าจากนี้จะเอายังไงต่อด้านพวกเขานั้นก็ตอบว่าพรุ่งนี้ตอน 7 โมงเช้านายอำเภอจะมาขนส่งตัวนักโทษด้วยตัวเองด้านมาล่าเมื่อฟังแบบนั้นเขาก็ตอบว่านายอำเภอเขาจะแวะมาที่นี่ก่อนจะไปศาลากลางในเวลาเดิมทุกวันพร้อมกับสั่งกาแฟดำใส่น้ำตาล8ช้อนด้วยซึ่งจิมและฟอร์ดจึงได้ขอให้มาล่าลองทำมาให้ชิมซึ่งเธอนั้นก็บ่นว่าน้ำตาลทำให้เสี่ยงเป็นโรคหัวใจได้จากนั้นพวกเขาก็เริ่มคิดแผนการอะไรบางอย่างออกและในเช้าวันถัดมานายอำเภอเนี่ยก็เดินทางมาตรงเวลาเป๊ะๆพร้อมกับหนังสือพิมพ์หนึ่งฉบับที่ลงข่าวหน้าหนึ่งยกย่องพวกเขาและก่อนที่จะเริ่มขนย้ายตัวจิมก็ได้ยื่นซองบุหรี่ไว้ให้กับนักโทษไปด้วยและในระหว่างทางที่นายอำเภอขับรถอยู่นั้นเขาก็ได้พร่ำเพ้อพรรณนากับนักโทษไปเรื่อยๆและทิ้งท้ายว่าอย่าคิดหนีออกจากคุกอีกก่อนจะเดินทางมาถึงร้านอาหารของมาล่าซึ่งนายอำเภอนั้นก็ลงจากรถและเข้าไปสั่งกาแฟด้านนักโทษเมื่อเห็นท่าดีทีเผลอเขาก็ได้เทซองบุหรี่ที่มีกุญแจเหล็กอันเล็กๆออกมาด้วยและเขาก็ค่อยๆสะเดาะกุญแจมือออกซึ่งในส่วนของนายอำเภอนั้นเขาก็รอให้มาล่ามารับออเดอร์ซึ่งมาล่าเองนั้นเธอก็ทำเค้กอยู่และบอกให้เขารอสักครู่จากนั้นเขาก็สั่งกาแฟดำเปล่าๆซึ่งปกติเขาจะใส่น้ำตาล8ช้อนโดยเขานั้นให้เหตุผลว่าเมียเขาบ่นสยับเพราะกลัวว่าจะเป็นโรคหัวใจกำเริบมาล่าเธอจึงได้ทำกาแฟน้ำและแอบใส่อะไรบางอย่างลงไปด้วยโดยมันจะออกฤทธิ์และทำให้เกิดอาการอาเจียนอย่างรุนแรงและพอกินเข้าไปคำแรกนั้นก็แทบจะบ้วนทิ้งเลยเพราะรสชาติเนี่ยมันห่วยมากเขาจึงสั่งให้มาล่าไปใส่น้ำตาลเพิ่มในส่วนของนักโทษบนรถนั้นเขาก็ได้สะเดาะกุญแจมือได้สำเร็จและกำลังจะงัดประตูท้ายรถแต่นายอำเภอนั้นก็ได้ออกมาก่อนนักโทษเมื่อเห็นแบบนั้นเขาจึงรีบเอาทุกอย่างเข้าที่เข้าทางให้เหมือนปกติที่สุดหลังจากที่นายอำเภอขับรถออกไปแล้วจิมและฟอร์ดก็ได้ขับมอเตอร์ไซค์ตามหลังมาด้านมาล่าก็ได้ส่งสัญญาณบอกพวกเขาว่าทุกอย่างโอเคแล้วและเป็นไปตามแผนและพวกเขาทั้งคู่ก็ได้ตามไปส่วนฝั่งของนายอำเภอนั้นเขาก็ดื่มกาแฟจนหมดและเริ่มรู้สึกอยากอาเจียนแต่ทว่าเขาก็ออกอาการเพียงเล็กน้อยเท่านั้นและไม่ถึงกับต้องจอดรถเขาจึงได้ขอบุหรี่จากนักโทษและก็โป๊ะแตกนะครับซึ่งนายอำเภอก็เจอกุญแจในซองบุหรี่ของนักโทษจึงได้จอดรถข้างทางและใช้ปืนขู่นักโทษและพาเขาเข้าไปในป่าซึ่งด้านจิมและฟอร์ดเองเขาก็ได้ตามมาเห็นรถนายอำเภอจอดอยู่ข้างทางพวกเขาจึงจอดดูและก็ไม่พบใครในรถพวกเขาทั้งคู่ที่รู้ว่ามันไม่ดีแน่จึงรีบเข้าไปในป่าเพื่อตามหาเบาะแส ซึ่งด้านนายอำเภอนั้นก็โมโหเป็นอย่างมาก เขาพานักโทษเข้ามาในป่า และเตรียมปลิดชีพเขา โดยนักโทษคนนี้ก็ได้ร้องขอชีวิตและบอกว่าอย่าทำแบบนี้เลย แต่นายอำเภอนั้นก็ไม่ฟังและพูดว่านี่เพื่อความยุติธรรม และจากนั้นเหตุการณ์ก็ได้พลิกผัน ด้านฟอร์ดก็ได้เข้ามาช่วยได้ทัน โดยเขานั้นยิงไปที่ปืนของนายอำเภอจนกระเด็นออกไป พร้อมกับพูดว่าสังหารคนบริสุทธิ์มันไม่ยุติธรรมเลยนะครับท่านทำให้นายอำเภอเนี่ยยิ่งโกรธเข้าไปใหญ่ เพราะถูกลูกน้องทรยศจนทำให้โรคหัวใจของเขานั้นอาการกำเริบและล้มลงไปนอนแน่นิ่งเลย และพวกเขาทั้งคู่จึงรีบเข้ามาดูและก็พบว่านายอำเภอนั้นเสียชีวิตแล้ว ด้านนักโทษเนี่ยก็ได้เข้ามาดูและบอกว่าอาการแบบนี้คือหัวใจวายตาย ไม่ใช่ฝีมือของจิมและฟอร์ด จากนั้นพวกเขาก็ได้ดูนาฬิกาและบอกว่าถึงเวลาต้องไปแล้ว ซึ่งพวกเขานั้นก็ปล่อยศพของนายอำเภอเอาไว้ในป่าและรีบชิ่งหนีออกมา ต่อมาพวกเขาทั้ง 3 ก็ได้จุดไฟเผารถมอเตอร์ไซค์ทิ้งไว้ข้างทาง เพื่อสร้างสถานการณ์ และใช้รถขนย้ายนักโทษขับหนีออกมา และในตอนนี้พวกเขาทั้ง 3 ก็ได้เป็นพวกเดียวกันแล้ว ซึ่งฟอร์ดก็ถามนักโทษคนนี้ว่าเขามีชื่อไหม และนักโทษก็ได้ตอบกลับมาว่าเขามีชื่อว่าอังเด และทั้ง3เนี่ยก็ได้ผูกมิตรกัน และฟอร์ดเองเขาก็ได้โยนตราสัญลักษณ์ตำรวจทิ้งไป เพราะตอนนี้พวกเขานั้นเป็นอาชญากรแล้ว จากนั้นจิมก็ได้ให้อังเดใส่ชุดตำรวจ เพื่อปลอมตัวไปนั่งรถไฟ และเดินทางหลบหนีไป และหนังก็ตัดมาที่ 1 เดือนต่อมาณประเทศแคนาดา ด้านจิมและฟอร์ดก็ยังคงเล่นตำรวจจับผู้ร้ายกันอยู่เหมือนเดิม แต่ที่เพิ่มเติมมาก็คืออังเดนั่นเอง ซึ่งพวกเขานั้นก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ด้วยกัน และหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เรื่องราวของสองเจ้าหน้าที่ตำรวจ ผู้ไร้ฝีมือจากเมืองเล็กๆ ที่มีใจรักในความยุติธรรม และอยากจะพิสูจน์ตนเอง จนท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็ได้พบกับอังเด นักโทษแหกคุก ผู้ที่ถูกตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิตด้วยความไม่ยุติธรรม และก่อให้เกิดการตัดสินใจครั้งใหญ่ ที่พวกเขาจะยอมสละอำนาจและหน้าที่ เพื่อช่วยเหลือนักโทษจนเกิดเป็นมิตรภาพ และทำให้ชีวิตของพวกเขานั้นเปลี่ยนไปตลอดกาล โดยหนังเรื่องนี้ก็รับคะแนนจาก IMDb ไปถึง 4.6 คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato ไปอีก 20%ซึ่งสุดท้ายก่อนจากกันผมก็ขอคนละ1ไลค์1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และในวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ